สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำนะคะ เกี่ยวกับเมนูไข่ต้มนะคะ หลายคนเคยกินไข่ต้มแล้วก็คงจะเบื่อแล้วนะคะ ลองมาดูไข่ต้มแบบใหม่กันดูนะคะ นั่นก็คือไข่ต้มทรงเครื่องค่ะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าส่วนผสมมีอะไรบ้าง เดี๋ยวจะแนะนำนะคะ มี ไข่ต้ม หมูบด ข้าวโพดหวาน แครอท หั่นเต๋านะคะ แล้วก็ ต้นหอมซอยค่ะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ ก็จะมี น้ำตาลทราย พริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวค่ะ ส่วนผักนะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะเปลี่ยนนะคะ หรือว่าต้องการผักที่ตนเองชอบนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนได้นะคะ จะเป็นเห็ดก็ได้นะคะ หรือว่าจะเป็นผักกาดขาว หรือว่าเป็นผักที่เราชอบอะค่ะ สามารถทำได้นะคะ ค่ะ เราก็รู้จักส่วนผสมกันไปหมดแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาดูวิธีการทำนะคะ ค่ะ อันดับแรกเราก็จะไปหมักหมูกันก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปหมักหมูนะคะ เราก็จะตั้งตั้งอุ่นไฟนะคะสำหรับการนึ่งไว้ก่อนนะคะ เพื่อที่จะได้ ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ค่ะ อันดับแรกนะคะ ก่อนที่เราจะไปทำเราก็จะค่ะ นี่เลย ใส่หมูลงไปค่ะ หมูบด นะคะ ข้าวโพดนะคะ แครอทนะคะ แล้วก็ ต้นหอมซอยนะคะ ส่วนผสมนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ พริกไทย น้ำมันหอย ซีอิ๊วขาวนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ค่ะ นี่นะคะ นี่ก็คือเรายัดไส้ไปหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเราจะไปทำการนึ่งนะคะ ซึ่งน้ำของเรานะคะ ก็ร้อนได้ที่แล้วนะคะ โอ้ ร้อนพอดีเลย ค่ะ การนึ่งนะคะ เราก็จะนึ่งประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะคะ ว่าหน้าตาตอนสุกแล้วจะเป็นยังไงค่ะ ค่ะ หลังจาก สิบห้า นาทีผ่านไปแล้วนะคะ ไข่ต้มของเรานะคะ ก็สุกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจัดใส่จานเลยนะคะ เบาไฟก่อนนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ สำหรับหน้าตานะคะของไข่ต้มทรงเครื่องของเรานะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่ารับประทานไหมคะ นะคะ สำหรับเมนูนี้นะคะ สามารถไปทานเป็นของว่างก็ได้ หรือว่าของกินเล่นนะคะ หรือว่าทานกับข้าวสวยร้อนๆก็อร่อยนะคะ เดี๋ยวนะคะ ขอตัวไปชิมเจ้านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ